สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck เมจเวทล้วนนะครับ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ ก็เอาขุด deck เก่าๆขึ้นมาเล่นกันอีกนะครับ ซึ่ง deck นี้ก็จะเหมือนเดิมหมดเลย แต่ผมใส่การ์ดใบนี้เข้าไปใหม่นะ คือซูเปอร์โนวานะครับ เป็นการ์ดจากชุดใหม่นี่แหละนะครับ ที่ร่าย8นะ เมื่อร่าย8เสร็จปุ๊บจะเพิ่มเวทมนต์ไฟแบบสุ่มจนเต็มมือเราพวกมันมีค่าร่ายเป็น1นะครับ ก็ทำให้เรามีการ์ดยิงเพิ่มขึ้นสำหรับ deck นี้นะ ก็เลยลองใส่เข้ามาดูนะครับ แล้วถ้าเรา combo ร่วมกับการ์ดเวทมนต์ร่าย5อย่างบกพร่องระหว่างผลิตที่จั่วการ์ด3ใบ ถ้า deck เราไม่มี minion นะครับ พวกมันมีค่าร่ายลดลง 3 ก็จะทำให้การ์ดซูเปอร์โนวาเนี่ยเหลือแค่ร่าย5เท่านั้นนะครับ ก็ทำให้ใช้ง่ายขึ้นนะ ส่วนใบอื่นๆก็เหมือนเดิมนะกับสำหรับ deck เมจเวทล้วนนะ เป็น deck ที่ถูก deck หนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะใช้ได้แหละ ไม่น่าจะแย่มากครับน่าจะเล่นได้นะครับใน meta ตอนนี้นะ เรามาลองก็ดูเลยดีกว่าครับไป ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
พบกับ Lich King
เจอกับ Lich King
ทุกสิ่งที่ตายต้องรับใช้ข้า
เอ๊ะอาจจะแพ้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีเพิ่มเลือดเยอะนะครับ สำหรับ Death Knight ถ้าเป็นแนว control นะครับ ก็จะมี เพิ่มเลือดเพิ่มอะไร มาแล้วซูเปอร์โนวาขึ้นมือไม่ค่อยดีนะครับ อยากจะขึ้นมาด้วยการใช้บกพร่องระหว่างผลิตมากกว่า ขึ้นมือ2ใบเลยให้ตายเถอะโรบิน ใช้เวทมนต์อักขระปฐมกาลนะครับ ค้นพบเวท1ใบ แล้วก็ลดค่าได้ของมันลง2นี่ไหมผู้กล้าแห่งอาเซรอสไหม <laughs> เลือกพันธมิตรหรือชนเผ่ารับการ์ดผู้กล้า โอเยใช้นี่ก่อนครับ การ์ดคีย์บอร์ดจักรวาล
เสร็จแล้ว
จบ turn ครับ ทุกครั้งที่เล่นเวทนะครับ เราจะได้ minion ที่มีพลังเท่ากับ ค่าร่ายนั้นออกมา
ผลผลิตเดี๋ยวป๋า
จ้า มา
ป้ากับม้ามาอีกต่างหากน่าจังง้าว จบเวทมนตรานะครับขึ้นมือ
เสร็จแล้ว
หมดพอดี จบ turn นะครับเวทมนตราใบนี้ทำงานผิดพลาดครับจะยิง3แต้มสุ่มกันระหว่าง minion ศัตรูทั้งหมดถ้า deck เราไม่มี minion นะครับจะยิงอีก3แต้ม และเผอิญว่าเราใช้การ์ดดูดวงนะครับจั่วเวทมนตราแบบอื่น1ใบขึ้นมือถ้าเราเล่นมันใน turn นี้มันจะร่าย2ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้มา2ใบเลยนะครับ สุ่มรับผู้กล้าฝ่ายพันธมิตรหรือว่าผู้กล้าชนเผ่า นี่เนี่ย ฝ่ายพันธมิตร
เสร็จแล้ว
จบ turn ฮัลโหลครับ นั่งเล่นเกมอัดคลิปอยู่ครับ จ้า ครับ อ๋อจ้า
จงศรัทธาในแสงสว่าง
ดีเลย ครับผมเจ้า ลงไปเลยครับ
ผู้ท้าชิง8คนเผชิญหน้าแต่ข้าชนะเพียงคนเดียว
เอาขึ้นมือเหรอ ขึ้นมือก็ได้นะ เอาไงแช่แข็งอ๋อ โอเค หล่อหลอมไปครับ เรียกมิเนียนออกมา ยั่วยุเหรอไม่เอานี่เดี๋ยวเจ้าชายนะครับฆ่ายาก
ในฐานะเจ้าพระผู้อารีข้าจะดูแลเจ้าเป็นการส่วนตัว
คอยดูนะข้าจะเสก
จบ turn <coughs> โอ้ล้างบอร์ด
พลิก ยังอ่านไม่ได้
อือหือ ลงมาสิครับ ยิงหน้าไป จบ turn นะครับเสก minion ออกมา เหลือ18อู้รอดไป
ไม่มีใครได้ยินข้าไม่มีใครได้ยินข้าโหยหวน
เพิ่มการ์ดไฟนะครับขึ้นมือจนเต็ม โอ้ จบ turn ใช้ซะเลยนะครับอันนี้ยิง2ทั่วสนามถ้าเราเจ็บนะครับจะยิงเพิ่มอีกนะครับ เหลือ25
รีสอร์ทสำหรับทุกคนและทุกคนเป็นแขกของข้า
ตายไม่รู้ตัวนะเนี่ยเพราะเรามี ประกา เวเลน กาเวเลนประกาศกาเวเลน
ระวังตัวให้ดี
จบ turn เรียก minion มา2ตัวนะครับเราเอาผู้เข้าประกวดครอสเพย์หลังจากคู่ดูเซและ minion เปลี่ยนร่างเป็นก๊อปปี้ของมันนะครับเป็น 3-4 เสก minion อาหรับตำนานออกมา เชิญเลย
จงสู้ ในราตรีมืดมิด
23เหรอ เวทมนต์และพลังของฮีโร่ของเราสร้างความเสียหายเป็น2เท่านะครับน่าชนะอยู่มั้ง
ผู้พเนจรหาใช่คนหลง
ลงมา ยิง6 2ทีครับตั้ม ยิง6 2ทีครับตั้ม เรียบร้อย <laughs> ประเบ ผ่านไปหนึ่งตา เจอกับพาลาดินว่ะ
จงศรัทธาในแสงสว่าง
มารีมิกซ์กัน
ออกไปครับ เก็บอันนี้ไว้จับผิดภาพ ไม่ค่อยดี บัฟมืออ๋อ ไม่ใช่เหรอยังไง จบ turn ไปก่อน
ข้าได้กลิ่นฟองในแม่น้ำตรงนั้น
ใช่แหละบัฟมือแหละ
วีข้ารวยแล้ว
หล่อหลอมไปครับ หล่อหลอมเหมือนกันเหรอ
ร่อนมันเข้าไป
โอ้ ไปจับผิดภาพออกมา จู่โจมว่ะเอา
ใหญ่ไม่พอสำหรับเราสองคน ไปหาใบอื่น
เลือกตัวนี้ออกมาทับ5 6ตีเรานะครับตีฮิว ฮิวไปดิ
ไปหาใบอื่น
ตี ตุ๊บตับตุ๊บตับตีเหลือ18
มานี่เลย
บัฟมือ
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
บัฟมือ รับไปเลย จั่วการ์ด3ใบนะครับ
ไปหาใบอื่น
ตีหน้าอย่างเดียวเหลือ12เราได้เอาตัวนี้ตีแมงมันนะเพราะว่ามันจะได้ฮิวไม่ได้นะครับ ตายแล้ว12นะครับไม่เหลือซาก ยิงหน้าไป
สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ยิงหน้าไป เรียบร้อยอะโถเอ้ย ประเบอสองตาผ่านไป เจอกับโรก ใบเดียวก็พอนะครับ
มารีมิกซ์กัน
เก็บไว้ใบเดียว จบ turn ไปก่อนเลย turn แรกเราไม่มีอยู่แล้วนะครับมีแต่การ์ดค่าได้2 turn 2ก็คีย์บอร์ด ยังไง เตรียมพร้อม ลดค่าร่ายเวทนะครับเอาเริ่มมาก็จั่วเลยนะครับสับการ์ดเข้าไปใน deck 2ใบแล้วจั่วมา3ใบ แล้วก็จั่ว minion ขึ้นมาอีกว้าว น่ากลัว เราลงคีย์บอร์ดจักรวาลไปนะครับ turn 3เพื่อนร่วมทาง turn 4ยิงไฟเข้าหน้า จั่วการ์ดมาดีๆสิดูดาว เอานี้ไปก่อนนะครับ
เสร็จแล้ว
จบ turn ลดค่าร่ายเวท จั่วการ์ด3ใบ ทำลาย minion แบบสุ่ม1ตัว ใช้เหรียญแล้วก็ จอทุบ ลงมา เราไม่สนเพราะเราก็ ตีหน้าไป ยิงทิ้งด้วย
จงดูเวทมนตราแท้จริง
ฆ่ามินเนี่ยนเราตาย จั่วการ์ด2ใบ ยิงเข้าหน้า ตี เอาแมงนี้กลับขึ้นมือ โอ้ จั่ว ดีเลยได้โชว์แสงสี ยิง2รอบไป
เสร็จแล้ว
ตีเข้าหน้า
จงดูเวทมนตราแท้จริง
ผนึกเวทมนต์ซะด้วย ยิงมินเนี่ยนเราแล้วก็จั่วการ์ด2ใบ โอ้ยโดน สับการ์ดเข้า deck 2ใบ จั่วการ์ด2ใบ3ใบนะครับจั่วที่มาที่บอลเพลิงจบเลย ไม่ได้อ่าฮะ ยิง minion ทิ้งไปก็ได้ turn หน้าก็ตายอยู่ดี โดนประตูมิติไฟแลนด์นะครับ ยิงเข้าหน้า 6 แต้ม ถ้าไม่มีฮิวนะ
จงดูเวทมนตราแท้จริง
ลงมา จั่วการ์ด2ใบ
ช่างลึกล้ำ
แล้วก็จั่วอีกใบด้วยเหรอ จั่ว minion อีก1ตัว เรียบร้อยโรงเรียนจีน ยิง เรียบร้อยแป๊บเปรียว ปั๊บปะ จบไปแล้วนะครับ3ตาสำหรับเมจเวทล้วนนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับ meta ตอนนี้นะก็ไม่ห่วยเลยแหละก็โหดอยู่นะครับก็สวัสดีปีใหม่ด้วยสำหรับทุกๆคนนะปี 2025 นะ ขอให้ใครที่คิดอะไรก็ขอให้ได้สมดังหวังนะครับทำอะไรก็สำเร็จให้หมดสำหรับปีนี้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ